เย็น กินกัน
อ่า
ทีนี้ถ้าไม่อยากผัดทอดนะ แล้วทัดทำอะไรกินอ่ะ มื้อเย็น
ผมเหรอ
แกง หลน
อืม
จี่หลามรวนเจียว ตุ๋นกวนคั่ว
อ่า
ก็คือเราเอา อาหารมาผ่านกระบวนการ แบบภูมิปัญญาคนไทยสมัยก่อน เราก็ปรุงเองอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไม่รู้คนสมัยนี้อาจจะฟังแล้ว ไม่เข้าใจ
อ่า
นะ
จีจีอะผมทำบ่อยมันง่าย ครับ
เออ เดี๋ยวนี้มันมีไฟคล้ายๆปืนยิงแล้วไปจี่เอาอะนะ
อ่าโอ้แต่อันนั้นมันวินิสมาหลาเกินไปพี่หมอ
เห็นอาหารเกาหลีเขาก็จี่อย่างนั้นอ่ะ
<laughs> เออ ง่ายสุดแล้วครับไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเอาเนื้อมาแล้วก็จี่แล้วก็ร้อนๆก็กินเลย
เออนะ หรือจะเคลือบหรือสเปรย์เอากีมาสเปรย์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นต้องให้สายที่แบบว่าชอบทำเขา
การหลนการแกงอ่ะแกงก็เยอะแยะนะ
เขาทำ อืม
แกงส้มต้มยำแกงเลียงแกงป่า เนอะ
อืมครับ
ก็วนเวียนกินเนี่ยนะก็มีวิธีการปรุงให้สุกละนะ
<laughs>
แล้วที่หมอบ้านหมอก็จะทำก็คือรวนนะการรวน
อ่าอ่าอ่า
การรวนเนี่ยก็คือทีเดียวเลยอ่ะนะ ก็เอาหมูติดมันเนื้อติดมันหรือ
ใช่
อะไรเงี้ยนะเนื้อสัตว์ที่ติดมันน่ะแล้วรวนไปนะพอรวนมันสุกเรียบร้อยแล้วมีน้ำมันนิดหน่อยใส่ผักลงไปแล้วก็ปรุงอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
เอาทีเดียวนะทีเดียวเราไม่ต้องไปใช้น้ำมันอะไร
ใช่ ใช่
สองหนสามหน
ก็เวลาผมรวนหมูทำมือแรกอะครับก็รวนทีเดียวเลยแล้วก็แบ่ง
อืม
แบ่งทุกวันอย่างเงี้ย
เนี่ยได้ตุ๋นพะโล้อะไรอย่างนี้นะฮะ ต้มนึ่งลวกอบยำนะ ทีนี้มันก็มีอันเนี้ยนะฮะนะ เขาก็มีสูตรพวกสมุนไพรพวกเนี้ยฮะนะแต่ว่าเขามา ใช้แทนน้ำมันในการผัดทอดอาหารได้นะ นะเขาเรียกว่าซุปผักก้อนในการทอดหรือผัดอาหารแต่ส่วนใหญ่ใช้ผัดอาหาร
อืม
นะฮะลองไปดูเอาน่าสนใจ น่าสนใจแต่ก็ต้องทำอ่ะต้องทำ นะ
อืม
แล้วก็เก็บไว้ เก็บฟีดไว้นะฮะฟีดไว้ในไอ้พวกแช่น้ำแข็งก้อนน่ะนะ
อ่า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 
แล้วเวลาจะใช้ก็เอามาแล้วมาละลายน้ำแล้วก็เอาผัดลง ไปเลย
ครับ
คือพวกเนี้ยมันจะมีน้ำมันนะฮะของพวกเนี้ยนะเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบพวกเนี้ยเขาจะมีน้ำมันเป็นคล้ายๆน้ำมันหอมระเหย
อืม
ก็ใช้ผัดทอดแทนน้ำมัน นะ อันนี้ก็เป็นจาก แม่บ้านนะเรื่องการเจียว แต่อันเนี้ยไม่ใช่มัน ใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะอันนี้เขาใช้มันหมูเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะนับเป็นไขมันเป็นน้ำมันอันเนี้ยน้ำมันหมูเนี่ยเรานับเป็นไขมันเราไม่ได้นับเป็นโปรตีนนะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็แม้แต่อันเนี้ยนะที่มันเป็นกากนะแต่เราก็ยังนับเป็นไขมันอยู่
อืม
พวกนี้เรานับเป็นไขมันหมดเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อเขาเกิดอะไรขึ้น หมอเคยไปยืนคุยกับคนที่เขา เจียวน้ำมันหมูอะ
ครับ
คือแต่ตอนนี้มาทอดหมูขายนะทอดหมูขาย
เขายังไงพี่หมอ อ่า อ่าฮะ
เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเจียวน้ำมัน แล้วเวลาเจียวเนี่ย เขาก็คือก็มันก็คือนับเป็นโปรตีนนั่นแหละมันก็มีทั้งหนังหมูมีทั้งเนื้อหมูอะไรต่างๆแล้วเวลาเจียวเนี่ยเขาก็จะต้องใส่เกลือ
อ่าฮะ
ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส
อืม อืม
โดยเฉพาะเกลือกับน้ำตาลนี่แหละ
อืมผงปรุงรสก็ไอ้พวก <laughs> จาก
ก็ไม่รู้จะว่าไงนะมันไม่ปลอดภัยฮะมันต้องทำเอง
ใช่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 ผมก็ผงชูรสอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่หมอ
ใช่ผงปรุงรส
ขนาด ขนาดในนี้ยังใช้อยู่อีกเหรอเนี่ยแม้กระทั่งในน้ำมันหมูเลยนะ
ใช่ฮะนะ
<laughs> โอ้ยมันถึงเป็นโรคไตกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเนี่ย
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ
<sighs>
ก็